สำหรับชาวราศีธนูนะครับดวงการเงินนะในเดือนกันยา67นี่จะเป็นอย่างไรนะครับไพ่ประจำตัวเนี่ยได้ไพ่7เหรียญแหมยิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าผลลัพธ์เนี่ยนะที่คุณได้ก่อร่างสร้างตัวเนี่ยแหมมันเริ่มออกดอกออกผลคุณเองก็รู้สึกแหมชีวิตมันช่างน่าพึงพอใจนะครับถามว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ดีไหมก็ต้องบอกว่านะประมาณ 70-80% นะ 20% มันอะไรยังไงเนี่ยอาจารย์นะเรามาดูกันต่อนะครับไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยมันพูดถึงอะไรนะถ้าตามตำราเขาบอกว่าเฮ้ยคุณเองเนี่ยมีโอกาสได้ลาภลอยนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะหยิบจับเงินก้อนนะอ้าวแล้วมันดีไหมล่ะมันก็ต้องบอกว่าดีเป็นธรรมดานะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะในเดือนกันยานี้อ้าวเปลี่ยนแปลงในทิศทางไหนล่ะนะเรามาดูกันนะครับนะ ทำไมไพ่เดทมันออกมาเขาบอกว่าถ้าคุณเองเนี่ยนะ รู้สึกแหมคึกคักหลงระเริงกับสิ่งที่ได้มาเนี่ยได้เงินทองที่ได้มาเขาบอกชีวิตเป๋เลยนะแต่เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณเองเนี่ยนะบอกเฮ้ยฟังไอ้อาจารย์โจ้มาไว้แม่งบอกเดี๋ยวถ้ากูสุรุ่ยสุร่ายในชีวิตกูพังนั่นมันคือเรื่องจริงนะแต่ถ้าคุณเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปสร้างเงินต่อนะต่อเงินนะรันธุรกิจต่อเขาบอกว่ามีโอกาสรุ่งนะ จัดไปครับ